สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ ใส่บาตรกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำข้าวเหนียวมูนเลยนะคะ เริ่มแรกก็จะมานึ่งข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ก่อนนะคะ ที่แช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตอนเช้ามาก็เอามานึ่งนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำใส่หม้อเลยนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งเลยค่ะ ก็นึ่งเตาแก๊สนะคะ มันจะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็จะเอาฝามาปิด อันนี้ก็เป็นมะม่วงอกล่องนะคะ ได้มาจากบ้านดอนกอย ก็จะคัดเอาแต่ลูกสวยๆนะคะ เพราะว่าจะเอาไปใส่บาตรด้วย ก็จะล้างทำความสะอาดแล้วค่อยเอาไปใส่ถุง แล้วก็จะมาทำน้ำข้าวเหนียวมูนเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำกะทิกล่องลงไปไม่มีกะทิลูกนะคะ ตามไปด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ ใครชอบหวานชอบมันก็ ใส่น้ำตาลใส่เกลือตามใจชอบได้เลยนะคะ
ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ
ชิมดูก็รสชาติกลมกล่อมหวานมันพอดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปเลยนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะตักใส่กระทะเลยนะคะ ลงไปในน้ำกะทิ ใส่ตอนกะทิกำลังเดือดนะคะ ตอนที่ว่ามันกำลังแตกมันนะคะ แล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ แล้วก็คนปิดแก๊ส คนให้มัน เย็นตัวลงนะคะ พักไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่กล่องนะคะ จะเอาไปใส่บาตรนะคะ
พุทธาปจายิโนจัต
ก็สาธุด้วยกันนะคะ
อันนี้เด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นมะม่วงออกร่องกับข้าวเหนียวมูนไรซ์เบอรี่เด้อค่ะ สิเอาไปให้ปู่กับย่ากินฝีมือหลาน ไปกันนะคะ
กินข้าวเหนียวบอกเมืองนี่ นี่ค่ะ อร่อยมากเลย
ก็ข้าวเหนียวมูนไปให้ปู่ให้ย่าแล้วก็คนแก่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ